ถัดมานะครับก็เริ่มยากขึ้นนะครับ แต่ถือว่า ไม่ยากเกินความสามารถของเรานะครับ ก็ค่อยๆทำนะครับ ค่อยๆทำแล้วเราจะทำได้นะครับ เขาให้หาค่านะครับ หาค่าของค่าสมบูรณ์ของสอง นะครับ บวกกับ ลบหนึ่ง บวกสี่ แล้วก็ลบห้า บวกกับลบสาม นี่ อันนี้คือโจทย์นะครับ เราก็จัดการตรงนี้ก่อน นี่ จัดการตรงนี้ก่อนนะ โอเค ตรงนี้คือเท่าไหร่ ลบหนึ่งบวกสี่ก็จะได้เป็นสาม จะได้ค่าสมบูรณ์ของสามออกมานะครับ อ่ะ เราตัวที่เหลือใส่ไว้เหมือนเดิม โอเค ขั้นถัดมานะครับ เราก็หาค่าสมบูรณ์นะครับ ที่ยังติดอยู่นะครับ ค่าของค่าสมบูรณ์ของลบสองมีค่าเท่าไหร่ มีค่าเป็นสองนะ ต้องเป็นค่าบวกเสมอ บวกกับตรงนี้เป็นสามลบห้า โอเค แล้วก็บวกกับสาม อ่ะ ที่เหลือไม่ยากแล้วนะครับ บวกเลขเฉยๆเลย ตรงนี้รวมกันเป็นเท่าไหร่ เป็นห้า ห้า ลบห้าเป็นศูนย์นะครับ ศูนย์นะครับ บวกสามก็เป็นสาม สรุปข้อนี้ตอบอะไร ตอบสามนะครับ ถัดมานะครับ นี่ตรงนี้ อ่ะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เขาหาค่าของอะไรเอ่ย เขาหาค่าของลบ ค่าสมบูรณ์ลบหนึ่ง บวกสอง บวกลบห้า ลบกับค่าสมบูรณ์ลบสาม บวก ลบสอง โอเค นะครับเราจัดการตัวนี้ก่อนนะ มันมีตัวเลขที่บวกกันได้อยู่ในค่าสมบูรณ์นะครับ ตรงนี้เราได้เท่าไหร่เอ่ยนะครับ มีเงินสองบาทเป็นหนี้ ห้าบาท สรุปเราเป็นหนี้ เป็นหนี้ใส่ลบใช่ไหม เป็นหนี้เท่าไหร่ เป็นหนี้สามบาท อย่าลืมใส่เครื่องหมายค่าสมบูรณ์ด้วยนะ อ่ะ ตัวเลขที่เหลือเรามาใส่ไว้เหมือนเดิม อ่า อ่าบรรทัดถัดมานะครับเราหาค่าของค่าสมบูรณ์ตรงนี้ตัวนี้นะลบตัวนี้ไม่เกี่ยวกับค่าสมบูรณ์นะครับมันอยู่ทางด้านนอกเราใส่ไว้ก่อนเลยนะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้นะดูตัวนี้นะครับค่าสมบูรณ์ของลบหนึ่งมีค่าเป็นหนึ่ง บวกกับค่าสมบูรณ์ของลบสามมีค่าเป็น สาม โอเคลบตัวนี้ใส่เอาไว้ครั้งหนึ่งนะลบตัวนี้นะอยู่ข้างนอกค่าสมบูรณ์นะไม่เกี่ยวกับค่าสมบูรณ์ตัวนี้นะไม่เกี่ยวกันนะตัวนี้ได้เท่าไหร่ตัวนี้ได้เป็นสาม โอเคค่าสมบูรณ์ของลบสามได้สามตรงนี้บวกกับ สอง อ่ะเราก็มาหาค่าตรงนี้กันนะครับ ตัวนี้ได้เท่าไหร่เอ่ยตัวนี้ได้เป็นสองนะครับดูต่อเลยตัวนี้ได้เป็นลบอะไร ลบหนึ่ง อ่าตรงนี้ได้เป็น อ๋อโทษทีนะครับครูเขียนตรงนี้ผิดตรงนี้นักเรียนตรงนี้คือลบสองใช่ไหมลบสองนะอ่าต้องบวกกับลบสองลืมใส่ลบ อ่าขอใส่ไปนิดนึงอ่าเป็นลบสอง อ่าตรงนี้ลบหนึ่งนะครับบวกกับลบสองเป็นเท่าไหร่เป็นลบสาม อ่าคำตอบที่ออกมาก็จะมีค่าเท่ากับลบสาม โอเค ถัดมานะครับจงหาค่าของอ่าตรงนี้เริ่มซับซ้อนเพิ่มขึ้นอีกนะครับไม่เป็นไรเราก็มาค่อยๆทำกันนะครับ ค่าสมบูรณ์ของลบสี่นะครับลบหก บวกกับค่าสมบูรณ์ ของค่าสมบูรณ์ลบสาม บวกกับค่าสมบูรณ์ลบสอง ลบ ค่าสมบูรณ์ลบเก้าบวกเจ็ดนะครับหลายคนดูตรงนี้แล้วก็ งงๆสับสนนะครับมันมีซ้อนกันด้วยนะครับไม่เป็นไรเราค่อยมาดูทีละตัว ตัวนี้ดูตัวแรกกันเลย นะครับ ตัวนี้นะได้เท่าไหร่เอ่ย ลบสี่ลบกับหกได้เป็นลบสิบ อ่ะใส่ค่าสมบูรณ์ให้เขาด้วยนะ บวกกับ อ่ะตัวที่ดูถัดมาก็คือตัวนี้ โอเค นักเรียนตัวนี้นะค่าสมบูรณ์ของลบสามมีค่าเท่าไหร่มีค่าเป็นสามใช่ไหม ค่าสมบูรณ์ของลบสองมีค่าเป็นสองโอเคป่ะแล้วเอามาบวกกันก็จะกลายเป็นห้าแสดงว่าตรงนี้ก็คือเลขห้าแล้วก็ใส่ค่าสมบูรณ์เอาไว้แบบนี้ ลบ นะครับ ตัวสุดท้ายคือตัวนี้ นี่ ตัวนี้นะครับลบเก้าบวกกับเจ็ดนะครับมีเงินติดหนี้อยู่เก้าบาทนะครับมีเงินอยู่เจ็ดบาทนะครับสรุปเราจะต้องติดหนี้หรือมีเงินเราจะต้องติดหนี้ใช่ไหมติดหนี้อยู่เท่าไหร่ติดหนี้อยู่สองบาทติดหนี้ก็คือลบนะครับลบสองและอย่าลืมใส่ค่าสมบูรณ์ด้วยนะ อ่ะโอเคนะครับดูกันต่อเลยค่าสมบูรณ์ของลบสิบมีค่าเป็นสิบ บวกกับค่าสมบูรณ์ของห้าก็คือห้า ลบกับค่าสมบูรณ์ของลบสองก็คือสอง โอเคตรงนี้นะครับสิบบวกห้าเป็นเท่าไหร่สิบห้า สิบห้าลบสองเป็นสิบสาม อ่าเราก็จะได้คำตอบออกมาแล้วนะครับก็คือสิบสามนั่นเอง